บ่ได้ไปก็จบเลย
บ่
ซื้อมาแกงให้กันนี่ มันมีแนวผสม
อันนี้กระทงเท่าไหร่เนี่ย
10,000
พ่อชื่อไว้กระทง 10,000 เนาะ
ผสมมันแล้วมันจังแซ่บ
เบิ่งดู เจ้าจะว่าบ่ผสม มันขึ้นยังนี่ลองไหม
ย่อก็อยู่มันกระทงนี่บ่ย่อ 20,000
เห็ดหวายก็มาถมกันโลด
มันมีใบหน่อย มันมีใบ 12
ใบ 11 ใช่ไหม
ทอนเท่าไหร่
ทอนมีใบงามๆ เด้อ ขี้หลายแล้วบ่ได้เอาเด้อ ข่อยก็งาม รักแล้ว
ทอน 19
เท่าไหร่ เอา เจ้าเอาให้ใบเท่าไหร่
ใบ 20
เท่าไหร่เห็ดเนี่ย
12
12 ทอน 18 เออ ทอน เอาให้ใบหยังก็
ใบ 20
16
16 บ่ ใบ 12 ใบหยังเจ้าให้ใบ 20 ใบ
18
ใบ 20
เถิกบ่บาด
ทอน 8
ก็จะเถิกเนาะ
ใบ 12
ขอบใจเด้อหำเด้อ
<laughs>
บ่เอาซ้ำ เตะทิ้งซ้ำ
เอามาเด้อบาดนี้
เห็ดละโงกแง่หลาย
มื้อแลงจะไปดอง
บ่ได้บ้านเลยเห็ดหวาย
เออ บ่รู้
โอ้ ไปจะเอามาโลด มักได้เห็ดหวายค่ะ มาหว่างเห็ดนำกันนี่
เออ ก็ถ่ายก่อนนะหนึ่ง
เห็ดนำกัน
เอ้ย เอา 2 นาทีก่อน
เอาละ มาถ่ายลงติ๊กต็อกพี่นะ ถ่ายเนี่ย
เออ
ทางข้าม
เอ้า ยังหลายอยู่บ่เนี่ย
ข้อยอยากได้เห็ดหวายผสมมันแซ่บ
ถุง 12
ถุง 12 พอกิน จะไปถามแน่ดงเห็ด
เจ้าซื้ออยู่ไสนี่
ซื้ออยู่แก่
ก็จนหมุ่นเบิดเนาะ
ซื้อน้ำบอลก็ไป
ลูกไผ่ข่อยก็ย่าหาเห็ดว่ะ ยังบ่ได้มา
ฮะ
แกงได้โทษ
เอาตั้งกล้องให้เพิ่นก่อนนะ มาเฮ้ย
เนาะเลี้ยง
ตั้งกล้องให้บ่
อันนี้ซื้อของเรามาตื่มใส่กับบ่ได้หลาย
คนชื่อว่าใน60พุ่น
62,000
เห็นขนาด ถ้าลูกไผ่มาให้ยังสิกิน ให้ซื้อ
ไผ่มาให้
อ้าวลูกไผ่คอยโทษใช่ว่ายังไปหาเห็ด
แม่น
หาเห็ดไปขาย
เฮ้ยอัน
อันนั้นให้เราเอาเห็ดไว้มาหน่อยเด้อ
เฮ้ยก็ต้องนำมาให้บ่เอาเกลือมานำบ่
จักแล้ว
เออเอาตักน้ำมาใส่ในอยเฮ้ย
แล้วก็ใส่เกลือมันจังหลอนเนาะขี้ดินเนาะ
ล้างที่ก่อนล้างที่ก่อนเลยจะลงน้ำเกลือ
เมาน้ำ น้ำ อันนี้ก็ ขากล้องสะพอนอันนี้
ต่อเอาน้อยเดี๋ยวคอยจะมาเอาอีกแล้วเห็ดผมเพื่อนข้าวไป
โอ้ยจับบ่รู้
ไม่รู้ว่าเอาได้ทันอยู่ ตัวไปยังบอก
เราเกลือก่อน แกงเห็ดละโงกเห็ดละโงกออกพี่น้องเอ้ย มาเอาเกลือให้ก่อนสะพอนก่อน เฮ้ยเอากระซ้ำใหญ่เลยเนาะ เลยก็เกลือใส่เพื่อให้มันออกไว กินพุ่นแล้วก็เอาไปให้
ถือสาบออกไป ถือสาบถือหนับ มาเลี้ยงก็ตั้งกล้องแล้วเจ้าสิเศร้าโหลด
<laughs>
บัดหัวเขาถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้เด้
เห็ดปวก
ล้างแล้วนี่ก็
เห็ดละโงกออกเนาะเออ
เอาไปเอา
ทั้ง บ้านเจ้าผัดบอกหน่อยเนาะ
ไปหาอยู่นะเจ้าผู้ อะไร เนาะเฮ้ย จะหูจักโขกบ่
หูเลย
ทางใดสันนะบ่แม่นบ่ทางเฮ็ดออก เดี๋ยว
มันออกอยู่โคก
เอาอยู่โขกมันไปเอาอยู่ดง ไปบ่ได้ไปเบิ่งอยู่หน้าบ้านเขาจักว่ามันออก หน้าบ้านก็เคย เอาไป ออกไปเอายาล้างพอดีเบิ่งเนาะ
ว่ากับไผ
พ่อกับเจ้าหันว่า
เออ
มาไปเดิน โชมันขี่หลายรถใหญ่แฮงบ่มีน้ำมัน น้องเงินก็บ่มีเด้
ลงเห็นนะ เข้ามาแล้วเด้
ดงเห็นเอามา ถ้าได้ดงเห็นหั่น
ตอนนั้นก็เบิดเนาะ
เดี๋ยวนาก็หมดแหละ ในน้องเงินแบบติดไว้อยู่ แต่กายยังมีสองปั๊มในน้องเงินแน่ น้องเห็นแน่เนาะเฮ้ย ยังมาใส่ได้สองบ่อน อันนี้มันมีปั๊มเดียวหนึ่ง ผู้ใดไปใส่ ผู้ใดไปใส่ก็หมด
ไปมันนะ เปิดบ่หา
แต่บ่มีน้ำมันเด้ ได้น้ำบ่ ว่าคนนี้ก็กินส้มเตย ได้หลายก็ยังเทื่อเนาะ
สิแกงเห็ดเฟืองแน่มื้อแลง เห็ดเฟืองได้สามดอก
เห็ดเฟืองสับดอกน้อยๆ นั่นเลี้ยงแซ่บ ดอกใหญ่น่ะคือไปสั่งนี่ อันสับดอกน้อยๆ วัดเห็ดอันทั่วไปหั้นนะ แต่สั่นละแซ่บเต็มเลย สับดอกใหญ่ปึ๊บ เสียบไปเอาลิ้น มันก็แซ่บ แกงคือกันก็ดิ เฮาขูดก็บ่ได้หมดเด้อ
มาเอาหม้อไปใส่ ไปแกงเห็ด นี่ บ่าวแม็กยังบ่ได้รีวิวเนาะ ซื้อรถไฟฟ้ามา มันเขาใส่น้ำมันแบบ มันน้ำมันแพงนะพี่น้อง บ่าวแม็กก็เลยซื้อไฟฟ้ามาเลยเนาะ อ่ะ ไปหาเห็ดพุ้นแหละ แล้วก็อันนี้ซื้อตู้ซักผ้ามาใหม่
มื้อที่ 26 นี่แหละ สิให้ดอมพิมพ์ก่อน
บ่แล้วมื้อกินนะ
ที่ 26 นี่นะ ไปล้างก่อนแล้วค่อยหม้อฮะ จะถ่ายได้คลิปนะ ไปล้างหม้อก่อน
<laughs>
มาดูมาดู
ถ้าจะคอยเป็นมาจะหน้าจะ
เฮ้ย
เมา
ไปของข้าง
โอ้ยเหลือกระตาเรื่องกบ
ล้างน้ำอยู่ก่อนให้เลี้ยงแล้วจังเสียนะ มาลัดหน้าลัดหลังอีกเลยเด้ คนนี่จ้ะ
ล่างบ่ ล่างน้ำ ล่างชาม ล่างออกถึงมัน
ไปตักน้ำพุ่นมาให้ข่อยผู้ ไปนอกแน่ ตักน้ำสุนี่มา ตอนนี้มันบ่ได้พอหม้อ
เที่ยวตักน้ำให้
ไปซื้อมันบ่อันนั้นเนาะ
ข่อยคันล้างเห็ดระโงกเห็ดปวกเลย คันชุ่มดอกมันหน่อยเลย เป็นเพียงคนขี้คร้านยังเลย
ใช่ตู้หมอ
แหม สากขาเบิ่งมันเขียว มันเขียวแล้วก็เต็ม ขี่แทนรถจักรพี่น้อง
แต่ลงอาบบ่เหงา แต่ลงอาบน้ำบ่เหงา ยังหาทางยาก เขาตัก เขาหาตัก แค่หมด แค่เขาจะหาตักแค่หมดขาง
มันคือนี่นะ เราแค่ขอ แค่มัน คนมาทางขอ แค่ขอ
ไปถอกไป ไปถอกทิม ไปถอกทิม ข้อยอยากกินมันแบบ เห็ดแบบคือเห็ดปลาแดกเนี่ยนะเลี้ยง จักอีหยังของเราอีกแล้ววันนี้
คันบ่มีอย่างนั้นก็แกงบ่ชม
ไปหาได้บ่มีเนาะ อีหยัง จากแกงใส่ยานางบ่แมลง
มาทอดน้ำคน แล้วน้ำเรานี่ น้ำ
ที่ มันนั่งทองยาวเลย มันนามันเข่งเลย เฮ็ดบ่ทันแล้ว แล้วกำลังคั่วกะ ว่าว่ากำลังคั่ว ว่าว่าพ่อตู้
เออ เจ้าบ่เห็น ชุดแต่เมาอยู่นั่นแหละ มันตาจนขึ้นเลย ว่าบ่เมาอยู่
ว่า
ข้อยเปิดฉันไปเวียกไปงานตัวเองแท้ๆ ยังกินเหล้าอยู่ แถมทีสิ แถมทีไปเวียกก็เป็นไปเวียกแหละ อันนี้ไปเวียกแล่นตายกินเหล้าอีก ว่าเจ้าดีละค่ะ ดีบ่ ต่อใส่ ไม่เสียบใส่ เป็นเฒ่าเป็นแก่เพิ่นแม่
ตอนนี้ก็แกงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แกงเห็ดแล้วเนาะพี่น้องนี่
เอามาโทรศัพท์กูหาไปได้ ตามที่มานี่ได้ คือไปยุกเอาไปเฮ้ย กระเบือหาไป ใส่ปลาแดกนะ แกงเห็ดนะ มันคือภาษามี บ่คือแต่แกงอย่างอื่น
ตอนนี้ก็สิแล้วละ
ไปเอาเกลือ ก็มัน เอาเกลือมาใส่ ป้ามันจาง เอาไว้
เออ ตอนนี้กำลังสิปรุง
เอามาดู ได้นะว่า
ใส่ตัวนั้นก่อนแหละ เออ
ขึ้นไปได้นะ เอาผ้าอีตูอีกเด้อ ขึ้นไปว่าปังปังนวกเด้อ